น้องหนึ่งเห็นไหมตัวปุ่มไฟฟ้า
ตรงนี้นะครับ
ปุ่มไฟฟ้าจะมีแสงไฟให้เห็นเลย
อ่าเดี๋ยวผมกดลงให้ดูนะครับอ่านี่ลง
ใช้แค่มือสัมผัสนะคะ
นี่ขึ้น
อ่าใช้แค่มือสัมผัสนะน้องหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ขวัญครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีรอบดึกนะคะ
ครับผม
วันนี้นะคะพบกับพี่ขวัญกับน้องตองหนึ่งรอบหนึ่งทุ่มตรง
ครับ
รอบพิเศษนะคะรอบ midnight
ครับ
วันนี้เรามาเปิด โฟร์ wheel กันเลยค่ะน้องหนึ่งนะคะ
ครับ
โตโยต้าฟอร์เอ่อโตโยต้านะคะวีโก้นะคะตัวนี้นะคะ
คันนี้ขับสี่นะครับไม่ใช่เกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับหรือที่เขาเรียกกันง่ายๆว่าเป็นออโต้โฟร์นะครับเป็นเครื่อง สามพัน ตัว G นะครับปีสองพันสิบวันนี้ขายให้ในราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับดูหน้าค่าตาเขานะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัว หน้าใหม่นะครับไมเชนนะ ก่อนที่จะเป็นหน้าแชมป์นะครับแล้วก็มีจมูกนะครับรับลมตรงนี้จะระบายความร้อนนะครับอินเตอร์ข้างบน นะครับเป็นเอกลักษณ์ของรถโตโยต้านะครับผมแล้วข้างล่างก็มีไฟตัดหมอก ให้มานะครับรังผึ้งก็จะเป็นรังผึ้งใหญ่นะครับข้างล่างก็จะเป็นตัว ระบายนะครับความร้อนได้ดีนะครับตัวนี้ตรงนี้ก็ใส่ล้อแม็กมาหน่อยนะครับ ให้ มันดูสวยงามขึ้นนะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะครับกัดเงานะครับขอบข้างนะครับของคอนมิกนะครับก็ ถือว่าเป็นแม็กที่มีคุณภาพนะครับเกรด เกรดดีพอสมควรนะครับแข็งแรงนะครับทนทานแต่ก็ยังคงคอนเซปต์นะครับใส่ยางหนานะครับใส่ยางเดิมนะครับของยางสิบเจ็ดนะครับขอบสิบเจ็ดเหมือนกับรถนะครับรถล้อแม็กเดิมนะครับ
อันนี้เป็นหน้าใหญ่นะคะหน้ากว้างหน้ากว้างน้องหนึ่งยางยี่ห้อมิชลินนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ล้อแม็กยี่ห้อได้มาตรฐานตาม ตาม standard ของโตโยต้าก็คือหกรู
ถูกต้อง ถูกต้องครับราวบันไดมันมีไว้เพื่อสวยงามหรือว่ามีไว้เพื่อคงทนนะครับลองยืนดู
นะคะ คงทนสิคะน้องหนึ่งบันไดสองข้างนี่หลายพัน
นะครับ นะ
และดูจากสีเนี่ยสีเนี้ยดูแลง่ายสุด
สีเดิมนะครับเนี่ยเคาะดูนะครับสีบางๆนะครับสีเดิม
อ่าสีเดิม หุย สี่แส สามหมื่นเก้าพัน บาทจัดได้เต็ม
ถูกต้อง จะได้เต็มนะครับคันนี้
ไม่ต้องใช้เงินบาทเดียว
ผ่อนอยู่ประมาณสัก แปดพัน บาทนะครับกับรถคันนี้
แปดพันกว่าบาทนะ รวมทุกอย่างเนาะเออ
ถูกต้อง ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ตรงนี้นะครับผมต้องเรียนแจ้งแบบนี้นะครับ ใช่ครับพี่ขวัญแต่ถ้าเกิดว่าใครจะใส่ของนะครับ แบบไม่ให้โดนฝน แต่ไม่อยากมีผ้ายาง อยากให้มันเข้ากับตัวรถนะครับ
ค่ะ
เราก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้
ไม่ใช้ก็แกะออกได้นะน้องหนึ่งตัวนี้นะสามารถไปถอดได้นะคะถ้าท่านใดไม่ชอบใช้นะคะตัวนี้เขาเรียกว่า
ใช่ครับ
top up
นี่นะครับ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ มันง่ายๆนะครับ ดูลักษณะนี้นะครับของเขาติดตั้งมานะครับ มีคุณภาพแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ เห็นไหมครับ เข้าจังหวะนะครับ รับ ถ้าใครอยากนั่งข้างหลังนะครับ ไปเที่ยวต่างจังหวัดชมวงชมวิว แล้วก็ไม่อยากโดนแดดโดนฝนนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะนะครับ
ค่ะ
แล้วมันเข้ากับตัวรถ หรือจะใส่ของและปิดล็อกกุญแจไม่ให้ใครเปิด ก็สามารถทำได้นะครับ สามารถทำได้หลายแบบนะครับ
น้องหนึ่งเห็นไหมตัวปุ่มไฟฟ้าขอขออนุญาตน้องตากล้องนิดนึง
นี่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 
ขออนุญาตน้องตากล้องซูมนิดนึง
ปุ่มไฟฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับ
ปุ่มไฟฟ้าจะมีแสงไฟให้เห็นเลย
อ่า เดี๋ยวผมกดลงให้ดูนะครับ อ่า นี่ลง
ใช้แค่มือสัมผัสนะคะ
นี่ขึ้น
อ่าใช้แค่มือสัมผัสนะน้องหนึ่งอ่า
แล้วก็อย่างหนึ่งข้างหลังดูยังไง นี่ครับ
โอ้โห
ดูรอยพับ ดูรอยตะเข็บ
ใครใครอยากได้คันนี้พี่ขวัญแนะนำเลยน้องหนึ่ง
ของเดิม
น็อตเนิร์ดเดิมๆหมดน้องหนึ่ง
เดิมทุกอย่างครับ แผงประตูนะครับ ลายไม้ทุกอย่างนะครับ เดิมนะ ยังเดิมอยู่นะครับ ยังดูสวยงามอยู่นะครับ นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เบาะของเขานะครับ ก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นนั้น
น้องหนึ่งอันนี้ของโรงงานเลยปะ
ใช่ใช่ครับ
เบาะเบาะเบาะนี้คือของโรงงานเลยไหม
มัน ถูกครับ มันก็จะเป็นแบบลักษณะนี้นะครับ รุ่นปีนั้น
อื
นะครับ
ม
แล้วก็ทุกอย่างนะครับ ยังใช้อุปกรณ์ใช้งานได้ตลอดนะครับ
เดิมๆนี่มีตัวปรับเบาะปรับอะไรเลยนะนี่ค่ะเวลาคุณจะขับสี่นะคะคุณต้องจอดรถก่อนนะรุ่นนี้ต้องจอดรถก่อนนะน้องหนึ่ง
ครับ
ไม่ใช่ตัวใหม่นะตัวใหม่คุณขับรถคุณก็เปลี่ยนเกียร์ได้เลย
ใช่ ถูกต้องนะครับ
แต่อันนี้คุณต้องจอดรถเพื่อเข้าเกียร์ นี่ก่อนนะคะแล้วก็จะมีสัญญาณให้คุณดูว่า เกียร์โฟร์คุณใช้งานได้ปกติไหมนะคะน้องหนึ่งตัวตัวกุญแจนี้ก็มากับรถเลยไหม
ตัวนี้เป็นอ่าเขาจะทำ
สั่งทำพิเศษ
ใช่เขาจะทำรุ่นใหม่มา
เพราะว่า
เพราะว่ารุ่นใหม่มันออกมาแบบนี้ มันจะพับได้ นะครับ นี่
แปลว่าเจ้าของเขาใส่ใจรถมาก
ใช่ที่เขาฮิตนะครับ ก็คือมันพับได้แล้วก็มันจะมีกุญแจนะครับที่
นี่ปีสิบจริงเหรอสติกเกอร์สักชิ้นยังไม่หลุดเลยนะ
ใช่ปีสิบเขาดูแลดีนะครับเจ้าของรถดูแลดี
เจ้าของรถนะคะ น้องหนึ่งอันนี้อะไรตัว ติดตั้ง เอ่อปิดเปิดไอไอปิดรถใช่ไหม
ใช่ ไทม์ใช่ครับ
เวลาเราอ่าถึงที่หมายแล้วดับเครื่องอะไรอย่างนี้เนาะมันจะตั้งเวลาดับเครื่องของมันเองได้เลยนะคะ
ครับ พี่ขวัญดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ลายไม้ ถ้าเราเห็นพวงมาลัยแบบนี้นะครับถ้ารุ่นปีขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ
เราจะนึกถึง โตโยต้าคัมรี่
ค่ะ
นะครับ ที่มันมี multifunction นะครับสองฝั่งแบบนี้นะครับ
โอ้โห น้องหนึ่ง
แล้วก็มันมีไม่ใช่เฉพาะ multifunction มันให้
ค่ะ
cruise control มาด้วย
ค่ะ
นะครับ และเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับ
โอ้โห
ขับสี่ล้อ
ขับขับสบายนะคะแต่เวลาเข้าเข้าเกียร์โฟร์คุณต้องจอดรถก่อนนะ
ถูกต้องนะครับ นะเดี๋ยวผม
จอดรถก่อนนะนะคะ
แล้วก็มีจอ
จอดรถก่อน
นะครับ ติดจอมาให้ด้วยนะตัวนี้
โอ้ย
อ่า เขาดูแลดีนะครับ
อุ้ย
แล้วดูจากตรงไหนนะครับ
โอ้โห
ดูพรมนะครับบุพรมหลังคานะครับ ยังเดิมๆนะครับ
พรมหลังคา
ไม่เคยแกะไม่เคยแงะ
คอนโซล น้องหนึ่ง
ครับ
นี่มันปีเก่านะ แต่ดู option เขา
ใช่ครับ แล้วแอร์ก็สามารถปรับได้นะครับ ตัวนี้
อ๋อ
นะ ปรับดิส cruise control
ใช
นะครับมีระบบนะครับกันลื่นนะครับ
่ ใช
มีระบบกั่นลื่นไถลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไล่ฝ้านะ อยู่ข้างหน้านะครับ
ได้หมดเลยนี่ค่ะ หรือว่านี่ค่ะ
แล้วก็ บนบนมือพี่ขวัญดึงมานะครับ
นี่
ช่องใส่แก้วไอ้ช่องใส่ของนะครับ เล็กๆน้อยๆ
ใส่เงินเหรียญก็ได
ใส่เหรีย้ญใส่เหรียญ
ใส่นามบัตรก็ได้นะคะ น้องหนึ่ง นี่
ก็ห้องคงห้องเครื่องนะครับ ยังสะอาดแล้วก็ตัวนี้นะครับเขาน่าจะใส่เครื่องเสียงมานะครับ เพราะผมเห็นอยู่ข้างในนะครับ เครื่องเสียงนิดหน่อยนะครับก็
ค่ะ
คันหน้าเดิมนะครับ ดูดูเลขนะครับ
ค่ะ
ดูเลขแล้วก็สีจะต้องเป็นสีด้านนะครับ
สีด้านต้องไม่สีต้องไม่ใช่สีแบบไอ้นี่นะคะ
ต้อง แล้วก็รูต้องกลมนะครับ มันไม่มีรอยกระแทกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคานบนหรือคานข้างล่างนะครับ
ค่ะ
เดิมนะครับ รถคันนี้นะครับ ได้เครื่องนะครับ สามพัน ออโต้นะครับ ขับสี่ไม่อืดแน่นอนนะครับ
วันนี้ลาก่อนขอทุกคนโชคดีมีชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ